การขุดค้นสืบต่อการขุดค้น วัน ที่ยี่สิบสี่ เดือนสามซึ่งเป็นมื้อวันศีลใหญ่ นอกจากนั้นเวลา สิบหกโมงสามสิบนาทีเราจะได้ อัญเชิญพระธาตุ เปิดบรรจุไว้ในใจธาตุขึ้นไปสู่ วัดทองทิพย์ เป็นครั้งสำคัญในการอัญเชิญพระธาตุจากบาดาลขึ้นสู่โลกมนุษย์ ของเรา ทั้งหลาย ตอนนี้ทีมงานขุดค้นก็กำลัง พบเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ เดี๋ยวบอกพบนี่อีกองค์หนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศการค้นพบ ว่าเป็นจังได พยายามเด้อพยายามมันอย่าให้ตีนไปใกล้ไปอย่างเพิ่นเด้อ โอ้ ดินกีดินอย่างเก็บออกเก็บขึ้นหมดเลย เก็บขึ้นหมดเลย นี่ค่อยๆตีเป็นหน้ากระดานไป
ສະບາຍດີແຟນຄັບ ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາອັບເດດອີກຄັ້ງໃນການຂຸດຄົ້ນພະພຸດທະຮູບໃນວັນທີ ยี่สิบสี่ มีนา ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งได้ค้นพบพระพุทธรูป ยี่สิบสอง องค์ในมื้อนี้ ซึ่งในการขุดครั้งนี้ก็ใช้ความพยายามสูงเพราะว่าลึกไปกว่า ห้า เมตรในการขุดค้นในครั้งนี้ และนอกจากนั้นเพิ่นก็ยังได้ค้นพบสิ่งสำคัญ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่จะไขปริศนาว่าจะอยู่ในยุคสมัยใดแท้เกี่ยวกับการค้นพระพุทธรูปในครั้งนี้ ได้ค้นพบพระธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งได้พบเห็นศิลาจารึกจะเป็นนิมิตหมายที่ดี ถือได้ว่าการขุดค้นในมื้อนี้ของวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นมื้อที่ดีงาม เป็นมื้อ ที่ได้พบหลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะแม่นพระธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นพระธาตุที่มีความสำคัญ และมีความหมายหลายสำหรับในการขุดค้นในครั้งนี้ และเพิ่นยังได้เชื้อเชิญให้ บรรดาผู้ที่ถือศาสนาพุทธหรือว่าผู้ที่มีความหลงใหลต่อทางศาสนาพุทธได้เข้า ร่วมขบวนการอันเฮียนเชิญพระธาตุเจดีย์เข้าไปอยู่ในวัดที่เพิ่นได้กะเกียมเข้าไปใน อ่าครั้งนี้ ถือว่านี่เป็นการขุดค้นที่สำคัญมื้อหนึ่งที่ได้พบหลายสิ่งหลายอย่างในการขุดค้นมื้อนี้ และก็จะเป็นสิ่งที่อ่ากำลังใจให้กับทีมงานการขุดค้นพระพุทธรูป